ก็เด็ดไปกินนี่แหละตา
มันอยู่หน้าก็หลายดอกฮะ
เอาคือปิดยากแต่ว่าบ่มีแก้ว
ว่าสิอันนั้น
แก้วอะไรยาย
เอามีดมาปาดเอา
<laughs> ยายเกือบล้ม โชว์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 
เขาเอามีดปาดรถสวนแล้วเนาะ
<laughs> ลูกเบิ่มเลย พอกินแล้วลูกนี้
ดู
แต่ยังไม่รู้ เทียบกับแขนน้องเนยโอ้ยถอยออกมาอีกกันสิ
แขนหนูสั้นกว่า
เอาใหม่เอาใหม่ อย่าเทียบติดหลายมันมองไม่เห็นแขนเทียบข้างๆ โอ้โหลูกยาวเท่าแขนน้องเนยเลยนะคะ ตึ้งตึ้ง
คันมากเลยมีขนด้วย
ลูกนี้ มันมีขนด้วยไปล้างมือ แล้วก็มีลูกเล็กๆจิ๋วๆอยู่ด้านข้างไอ้พวกนี้เพิ่งเกิดลูกนี้เน่าไปแล้วไม่จับ อันนี้คือที่มันเข้ามาในบ้านอันนี้อะไรคะ กระจกอ่ะ
กระจก
นี่ฝั่งนี้ก็มีอีกนิดนึงอยู่ประตูหลังบ้านเราใช่ลูกน้อยๆไหนๆยังไม่เห็น
นี่ไงนิดเดียวเอง <laughs> แกะเล็กมากเลยนะ นี่
จิ๊กจิ๊กจิ๊ก
เนี่ยมือหนูเท่าเลย
เห็นละ ลูกเล็กจิ๋ว
เทียบจากตรงนั้นไม่ติด
มีสองลูกประมาณลูกเล็กจิ๋วแล้วก็ลูกนู้นลูกใหญ่
นั่นไง อันไหนเน่าอ่ะ
มันมีลูกนึงเน่าดำนะ
ไหนอยากกิน
คือว่ามันก็ลามไปทั่วเลยนะคะที่เราปลูกไว้ ต้นเดียวนะคะนี่ไม่ใช่หลายต้นแต่ลามทั้งในสวนนอกสวนแล้วก็ลามออกมาด้านนอก
แต่มันก็ออกผลเยอะดี
ก็เก็บไปกินหลายครั้งแล้วลามไปถึงต้นมะนาวตรงนู้น ลามขึ้นไปทางนู้นอีก คุ้มมากเลยนะต้นเดียว เราซื้อเม็ดมันมาซองหนึ่งเราปลูกไว้นาก็มีนะคะส่วนที่ปลูกไว้นา แต่ไอ้ที่ปลูกไว้นาจะโดนแมงกินมั่ง ไม่ค่อยงามเหมือนต้นนี้ต้นนี้อยู่บ้านสงสัยไม่ค่อยมีแมลง ไม่ค่อยโดนแมงกิน เวลาไปต้มจะหวานมากเลยค่ะ ไปแล้วนายบ๊ายบาย บ๊ายบายน้องเนยพูดบ๊ายบายก่อน
เดี๋ยวนี้ไม่ใจเด้อ เดี๋ยวนี้ก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมต้น น้ำเต้ายักษ์ของเรานะคะ
ต้นน้ำเต้ายักษ์
ใช่แล้วน้ำเต้ายักษ์ เราซื้อเม็ดมาจาก สวน100ไร่ที่โคราชนะคะตอนที่เราไปเที่ยวตอนนั้น อันนี้แค่ต้นเดียวเบียดเบียด ขึ้นเต็มสวนเลยนะคะต้นเดียว อันนี้เป็นสวนที่บ้านนะคะ ไม่ใช่อยู่ที่นา เป็นสวนเล็กๆ น้ำเต้าต้นเดียวขึ้นเต็มสวนเลยมาดูลูกน้ำเต้าตรงนี้เลยมันตัวลูกโตเท่าเนยเลย ลูกไม่ค่อยเยอะแต่ลูกมันจะโตมาก อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ ต้องเบียดเบียดเข้าไปดู เป็นลูกที่เราเอาไว้ เก็บเมล็ดมัน นี่นะคะ เบอร์เริ่ม โอ้ยมันติด เครือ นี่ค่ะ ใหญ่มาก แล้วก็ ที่ยังมีขึ้นเป็นลูกเล็กๆก็มีอีกเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะติดหรือเปล่า จืดๆแต่มันก็นู่นลามไปจนถึงต้นมะนาวข้างรั้วของเราด้วย กิ่งมันแบบแตกไปเยอะมาก เดี๋ยวไปดูตรง ที่มันติดลูกอีกด้านหนึ่ง ขึ้นไปอยู่บนอะไรบนนั้นเด็กน้อย
ถ้าหนูไม่ขึ้นหนูก็ถูกกัด
โอ้ยมด นี่มาดูด้านนี้มาดูด้านนี้ หนูไม่ใส่รองเท้านี่ เอ๊ะตายละ
กลัวลืมไหม
ฝั่งนี้มีอีกลูกหนึ่ง โอ้ตาย เดินไปก็ชนนู่นชนนี่ไป เนยมานี่มาเดินมานี่มาเทียบกับตัวน้องเนยนี่ลูกนี้ใหญ่มาก ลูกนี้ก็แก่แล้ว เราเก็บลูกนี้เราเอาไว้ทำพันธุ์เนยเดินมานี่ค่ะ มาใส่รองเท้าด้วย เด็กน้อยไม่ชอบใส่รองเท้า เด็กน้อยบ้านนี้ อันนี้เดินมาตรงนี้ตรงนี้ไม่มีไอ้นั่นไม่มีมด
จริง
อยู่บนนั้นน่ะมีมดตรงกระถางต้นไม้นั่นแหละมีมดตรงที่หนูยืนอยู่นะเห็นไหม ไหนมาเทียบกับน้องเนยดูสิ
ไม่มีหนังเหรอ
ไม่มีค่ะ ต้นนี้ไม่มีนะนี่ไงนี่ดูลูกนี้นี่ดู ไปดูสิไปเทียบกับเนยดูสิ
เอ๊ะเลย
เนยกับ ลูกน้ำเต้าใครโตกว่ากันไปดูสิ
หนูใหญ่กว่า
ไหนไปจับดู
ไม่ถึงความสูง
ก็ใช่
ต้องย่อให้
เหรอ
ขนาดพ่อยังถึงเท่านี้
เหรอเท่าแขนหนูไหมยาวเท่าแขนหนูไหม แต่ว่าลูกใหญ่
ไม่เท่านะ
เดี๋ยวไปดูลูกอ่อนๆมันอีกด้านหนึ่งนะคะ อ่ะแม่
ขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย